ยิ้มยิ้มกันเถอะนะ ยิ้มนั้นพาคลายเศร้า ยิ้มนั้นพาคลายเหงา ยิ้มพาเราเพลินใจ ยิ้มนั้นพาสุขล้ำ ทำเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย เมื่อยิ้มให้กันเมื่อไร เรื่องร้ายจะกลายเป็นดี ยิ้มยิ้มกันเถอะนะ ยิ้มนั้นพาคลายเศร้า ยิ้มนั้นพาคลายเหงา ยิ้มพาเราเพลินใจ ยิ้มนั้นพาสุขล้ำ ทำเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย เมื่อยิ้มให้กันเมื่อไร เรื่องร้ายจะกลายเป็นดี สวัสดีครับครูอ้นมาแววครับ ครับ สวัสดีครับ ก็เข้าสู่ต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่หกนะครับ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยผมก็จะได้พูดนะครับ ในเรื่องของการเป็นผู้นำกิจกรรมนะครับ การเป็นผู้นำกิจกรรมนั้น คุณสมบัติของผู้นำกิจกรรมที่ต้องสำรวจตัวเองและก็พัฒนาตัวเองครับ พัฒนาตัวเองด้านไหนบ้าง หนึ่ง ด้านความรู้ครับ สอง ด้านทักษะครับ สาม ด้านทัศนคติ ขออนุญาตขยายความนิดนึงนะครับ ในเรื่องของทั้งสามด้านนี้นะครับ ด้านความรู้ ด้านทักษะ ด้านทัศนคตินั้นนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่อยู่ในตัวของผู้นำกิจกรรม เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเองเนี่ยทำไมผมต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับ ทำไมผมต้องลงสมัครเพื่ออบรมนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้กับโค้ชหรือกูรูหลายๆท่านนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องครับ นักกิจกรรมนั้นไม่ได้รู้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเปิดใจเรียนรู้เพื่อเอาข้อมูลต่างๆนั้นมาปรับใช้ครับ ด้านความรู้จำเป็นอะไรบ้าง สิ่งจำเป็นอะไรบ้างที่ต้องมีความรู้ในการเป็นผู้นำกิจกรรมครับ ด้านความรู้คือความรู้ทางด้านพื้นฐานด้านจิตวิทยา ด้านพฤติกรรมศาสตร์ของมนุษย์ เช่น อ่านใจคนออก มองคนเป็นนะครับ เห็นพฤติกรรม แล้วเราคาดเดาว่าเขาน่าจะทำอะไรต่อไป เพราะฉะนั้นครับ ผู้นำกิจกรรมเนี่ยต้องอ่านสายตา อ่านบุคลิกภาพ อ่านพฤติกรรมทางกายให้ออก แล้วก็อ่านแนวคิด ถ้าเมื่อใดที่ผู้นำกิจกรรมอ่านแนวคิดของผู้สัมมนาออก นั่นคือความสำเร็จครับ ทำให้รู้ว่าลำดับต่อไปจะมีพฤติกรรมอะไรที่ให้เราเห็นนะครับ ให้เราเห็นเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีกลุ่มครับ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีในเรื่องของกระบวนการกลุ่มกลุ่มสัมพันธ์นะครับ บทบาทของสมาชิกภายในกลุ่ม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเราต้องเรียนรู้ ในคลิปนี้ผมขออนุญาตไม่ที่จะลงลึกไปในรายละเอียดนะครับ แค่อธิบายให้ให้ทราบ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของผู้นำก็คือต้องไปเรียนรู้เอาเอง แล้วก็ไปลองลงมือทำ หากสนใจที่จะเข้าไปลงรายละเอียดลึกลงไปนะครับ ในอนาคตผมเองก็อาจจะมีคอร์สออนไลน์นะครับ เพื่อที่จะลงลึกว่าทฤษฎีกลุ่มมีอะไรบ้าง กระบวนการกลุ่มต้องทำยังไง กลุ่มสัมพันธ์สองคนสามคนนะครับ กลุ่มใหญ่กลุ่มเล็ก กลุ่มขนาดใหญ่ กลุ่มขนาดกลาง ก็ลงลึกว่ามีวิธีการอะไร มีเทคนิคอะไรที่ทำให้ดึงดูดความสนใจหรือ motivation ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องขาดไม่ได้ครับ ก็คือความรู้หลักพื้นฐานเรื่องของการฝึกอบรมครับ องค์ประกอบความสำเร็จในการฝึกอบรมนะครับ การใส่ใจแล้วก็สอดแทรกเนื้อหาในการอบรมลงไป เช่นนะครับ กิจกรรมงานนี้ต้องการ leadership กิจกรรมงานนี้ต้องการ positive thinking กิจกรรมแบบนี้ต้องการในเรื่องของ mindset กิจกรรมอย่างนี้เรื่องต้องการเรื่อง growth mindset สิ่งเหล่านี้ผู้นำกิจกรรมเนี่ยต้องรู้แล้วก็นำมาปรับใช้ได้ ซึ่งมันเป็นรายละเอียดลงไปลึกลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือเรียนรู้หาความรู้ครับ สองครับ ด้านทักษะครับ ด้านทักษะเนี่ยจะเป็นอย่างยิ่งก็คือทักษะในการกระตุ้นและจูงใจ ทักษะในการกระตุ้นและจูงใจสร้างบรรยากาศให้เกิดความเป็นมิตรภาพที่ดี อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เห็นไหมครับ ยิ้มยิ้มกันเถอะนะ เพราะฉะนั้นครับเราเปิดตัวแล้วเราต้องมี mindset ที่ดี มีเขาเรียกว่าสายตา แววตาที่ผู้สัมมนาเนี่ยมองเห็นถึงความจริงใจ ทักษะการพูดครับ การอธิบายเนื้อหาชี้แจงต่างๆ แนวทางต่างๆ ให้กิจกรรมนั้นนะชัดเจนเพิ่มมากขึ้น ง่ายต่อการเข้าใจ ง่ายต่อการจดจำ และใช้ภาษาที่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้เป็นทักษะที่ต้องไปเรียนรู้ครับ ทักษะในการสังเกตพฤติกรรมแล้วของกลุ่ม แล้วก็ของทีมนะครับ ของกลุ่มของทีม กลุ่มกับทีมไม่เหมือนกันนะครับ ค่อยมาอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทักษะในการสรุปจับประเด็นถึงความสนใจของกลุ่ม ว่ากลุ่มเนี่ยเขาสนใจอะไรนะครับ ทักษะในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ แล้วก็ทักษะในความยืดหยุ่น รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว มีทักษะการประนีประนอม มีทักษะในการที่บริหารความขัดแย้ง ถ้าหากกลุ่มนี้กลุ่มนี้เนี่ยมีความขัดแย้งกันเมื่อใด หรือระหว่างทำกิจกรรมมีความขัดแย้งเกิดขึ้น นั่นคือทักษะของผู้นำกิจกรรมครับ ต้องสามารถลดความขัดแย้งได้ และสุดท้ายครับ ด้านทัศนคติครับ ด้านนี้สำคัญมากครับ ผู้นำต้องเห็นคุณค่าว่าประโยชน์ของการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ ต้องเห็นคุณค่านะครับ ถ้าไม่เห็นคุณค่า ก็ไม่สามารถเป็นผู้นำจัดกิจกรรมได้สมบูรณ์แบบได้ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอลูกค้า เราอาจจะเจอคนที่บอกว่าเฮ้ยจัดทำไมกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ มันเด็กๆมันพื้นๆ มายกมือมาเต้นมาเริงร่าท้ารมร้อนมันได้อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้นำกิจกรรมต้องตอบให้ได้ครับ ว่ามันได้อะไร ผมเชื่อมั่นว่าพวกเรารู้อยู่แล้วว่ามันได้อะไร ด้านทัศนคติอีกข้อหนึ่งก็คือ เพื่อสร้างความคุ้นเคยด้วยตัวเองอย่างแท้จริงครับ เพราะฉะนั้นครับก่อนที่จะทำอะไรลงไปหรือนำกิจกรรมเราต้องสร้างความคุ้นเคย ลองฝึกฝนนะครับ เรื่องแนวคิดว่าเรามีวิธีการคิดยังไงนะครับ แล้วก็ด้านของ mindset อีกข้อหนึ่งคือวันนี้เราท่านต้องเรียกว่าสร้างความสนุกให้กับวันนี้ให้ได้ทำไงก็ได้ให้อารมณ์ตรงนั้นมีเกิดมีความสนุกได้ แป๊กต้องกลับมาได้ทำกิจกรรมไปแป๊กต้องกลับมาได้ เพราะฉะนั้นครับนั่นคือทัศนคติครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสำคัญ ถ้าท่านเป็นผู้นำกิจกรรมเมื่อไหร่แล้วก็อย่าลืมครับ ขณะทำกิจกรรมนั้นท่านต้องแสวงจุดร่วม สงวนจุดต่าง บนพื้นฐานงานสำเร็จ คิด ลงมือทำ หากเจอปัญหาต้องแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ หากเราแก้ปัญหาได้ ลูกค้าก็จะพึงพอใจในสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็ก กลุ่มใหญ่ กลุ่มขนาดกลาง หรือกลุ่มใหญ่มากที่สุด มันอยู่ที่ความรู้ทักษะทัศนคติที่เรามีจะทำให้เราประสบความสำเร็จ คิดสนุก มีสาระ ทำงานเป็นทีม บริการด้วยหัวใจครับ สวัสดีครับ